สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมหนึ่งคันนะครับสำหรับใครหารถไว้ใช้งานนะครับ ชอบรถปีลึกๆหน่อยนะครับ มาดูทรงนี้คันนี้นะครับ นี่คือรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ Toyota Camry ปี สองพันหนึ่ง นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ลองชมดูได้ คลิกรายละเอียดอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิป สมบูรณ์ครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไปเลยนะครับ สภาพงามๆเลยนะครับ เป็นสีทูโทนนะครับ ในยุคนั้นปี สองพันหนึ่ง ราวๆนั้นก็จะเป็นสีทูโทนซะเยอะนะครับรถที่ออกมารุ่นนั้น ลองชมดูนะครับ คันนี้ Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า โอ้โห คุ้มเลยครับ ยางใหม่อีกสี่เส้น ลองชมดูได้เลยครับ ถ้าชอบจริงสนใจจริง ให้รีบโทรเจรจาสอบถามต่อรองราคานะครับ ตอนนี้เปิดมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบทรงแบบนี้แนวนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ ลองชมดูได้ถูกใจให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ ส่วนใดที่ไม่มี โทรถามเจ้าของเลยนะครับ ลองชมดูได้นะครับ สีก็ตีว่าสวยนะครับ ใช้งานได้ปกติ สภาพสมบูรณ์ครับ ใครหาไว้ใช้งานรุ่นนี้ทรงนี้ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry ท้ายไม้บรรทัดหรือ Camry ท้ายย้อยอะไรแบบนี้นะครับ มีข้อมูลแน่นอนนะครับ ลองเช็คดูได้นะครับ อะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ลองไปเช็คดูก่อนเลยครับ สำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ก็ประมาณ สองแสน นะครับ ใครหาทรงแบบนี้ไว้ใช้งานถูกใจถูกทางจัดได้เลยนะครับ รถอยู่ที่พระรามสอง โทรสอบถามกันเข้าไปก่อนเลยครับ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ ลองชมดูถ้าชอบถ้าใช่ต้องจัดนะครับ ราคาแบบนี้คือว่าดีงามมากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag โอ้โห คุ้มนะครับ แบบนี้ครบเครื่องเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบจริงสนใจจริงเน้นให้โทรเจรจาสอบถามไปก่อนเลยนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าและนำเสนอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไมล์แท้นะครับเขาแจ้งมา ส่วนใดที่ขาดหายไปนะครับ ข้อมูลมาไม่ครบขออภัยนะครับ เน้นโทรไปหาที่เจ้าของได้เลยนะครับ นี่ครับสภาพงามๆแบบนี้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ นี่ครับรถหรูเมื่อครั้งปี สองพัน นู่นนะครับ คงสภาพมาได้ขนาดนี้ มือเดียวป้ายแดงเอกสารพร้อมโอนนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ไปดูรถทดลองขับตัดสินใจนะครับ